ป๊าด สมาหอมหวนเป็นตาแซ่บแท้ละจ้าเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มากินนำกัน นี่คือแกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะ ซดใส่ปากยำแตกเปาะๆ <laughs> มาเถอะแม่ มานั่งนำกันเถอะแม่เนาะ นั่งแล้วก็มากินนำกันซั่นตั่วล่ะ โอ้ย พุ้นน่ะทุกคนค่ะ เตรียมเครื่องเตรียมของค่ะ มื้อนี้มีเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะอ่อนๆ น้อยๆ นี่ล่ะ มีทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ เห็ดเผาะธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นอีหลอกค่ะ ต้มแล้วเรียบร้อย ใส่เกลือใส่ใบบักขาม ต้มให้จืดให้มันบ่คันแล้วนะคะ มีผักอีตู่ค่ะ มียอดผักหวาน น้ำยานาง มีพริกแล้วก็หอมแดงค่ะ เดี๋ยวจะตำเครื่องซะก่อน เครื่องบ่มีหยังหลายเด้ มีแต่พริกกับหอมแดงค่ะ ตำบ่ต้องละเอียด เอาพอบุๆ ก็พอนะคะ ตำเครื่องแล้วแล้วค่ะ เสร็จแล้วแกงกันเลยนะคะ วิธีแกงก็ง่ายๆ ค่ะ ใส่เห็ดเผาะลงไป ล้างแล้วเด้อค่ะ นี่เห็นคล้ำๆ นี่มันซ้ำนะคะ ล้างแฮงจักหน่อย <laughs> ตามด้วยน้ำยานางค่ะ แล้วก็เครื่องที่เฮาตำนั่นแหละ หอมแดงกับพริกนะคะ จะเป็นพริกสดพริกแห้งก็ได้ เอาขึ้นตั้งไฟค่ะ ปิดฝาหม้อจักหน่อย ให้น้ำยานางเดือด ให้เห็ดเผาะสุกค่ะ ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีนี่ล่ะ เปิดฝาออกมาหอมห่วยๆ ป๊าด ยานางเป็นฟองก็บ่ต้องย้านเด้อค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ คนจักหน่อยเดี๋ยวก็เซาค่ะ พักไว้ให้เดือดขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะ รอให้เดือดซะก่อนเด้อ เดือดแบบพวๆ เลยจั่งใส่น้ำปลาร้า เดือดประมาณนี้ล่ะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป รับรองว่านัวหอม ไม่มีคาวนะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผักหวานลงไป ถ้าผักหวานสลดจักหน่อย ตามด้วยอีหลอกต้มค่ะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ ปิดฝาหม้อไว้คราวหนึ่งก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมจะเสิร์ฟแล้วค่ะ เตรียมถ้วยมากินนำกันเลยนะคะ หอมฮวยๆ มีทั้งอีหลอก มีทั้งผักหวาน ผักอีตู่ค่ะ เห็ดเผาะ ป๊าดทิโถ อาหารป่าล้วนๆ เลยนะคะ ฤดูกาลหนึ่งก็ได้กินบ่กี่ครั้งดอกค่ะ กินเทื่อสองเทื่อก็เบื่อแล้วในแต่ละปีนะคะ เห็ดเผาะเป็นเห็ดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ นะคะ หน่วยกลมๆ ค่ะ รสชาติหอม แล้วก็กรุบๆ กรอบๆ เอามาแกง เอามาป่น เอามาซุป เอามาผัด ได้หลากหลายเมนูค่ะ เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ อยู่ใต้ดิน โผล่ขึ้นจากดินนิดหน่อยนะคะ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดหยังน้อ มีหลายบ่ค่ะ แถวนี้ก็ออก เริ่มออกแน่แล้วล่ะค่ะ ไทบ้านเพิ่นก็เก็บมาขายก็มีนะคะ โลละ 500 600 นี่ล่ะค่ะ พอฮอดฤดูเห็ดเผาะแต่ละรอบนี่ บางคนเพิ่นก็ไปหามาขายได้เงินหลักหมื่นหลักแสนพู้นเด้อค่ะ นับว่าเป็นไข่มุกขาวแห่งผืนป่าก็ว่าได้ค่ะ เอาละค่ะ บัดนี้ต้องขอตัวไปกินแกงเห็ดเผาะซะก่อนนะคะ มากินนำกันนะคะ เพื่อนๆ ทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ